สวัสดีค่ะ ขอบคุณพวกเราทุกคนที่นี่ เรามาร่วมกันจัดงานรำลึก สิบห้า ปี อาจารย์ธิดา จะเป็นแม่งานในการจัดมาตลอด เพราะ อาจารย์ตั้งแต่อาจารย์เป็นประธานนปชเมื่อหนึ่งธันวาห้าสาม มาจนบัดนี้ ในช่วงที่เผด็จการครองอำนาจเต็มที่ เราจัดแม้กระทั่งริมถนนยังไม่ได้ ไปจัดตามวัด เขาก็ไป รังควานพระ พระยังเดือดร้อน จัดพิธีสงฆ์อย่างเดียวนะไม่มีปราศัย เราสามารถสรุปได้อย่างหนึ่ง วันนี้อยากจะเรียนพี่น้องว่า เขาลงทุนเป็นจำนวนมาก ในการที่จัดการกับคนเสื้อแดง โดยเฉพาะ นะ คือมันเป็นสงครามเต็มรูปแบบ เขาเขียนไว้อย่างนั้นเลย เป็นสงครามเต็มรูปแบบไม่ใช่การปราบจลาจล ไม่ใช่การปราบ การ ก่อความไม่สงบ แต่เป็นสงคราม สู้รบในเมือง ใช้อาวุธจริงเต็มที่ โดยเฉพาะกรณีกระชับพื้นที่ ในพื้นที่ราชประสงค์ ตอนสิบเมษายน เขาใช้กองทหาร ห้าหมื่นสี่พัน คน และมีความเสียหายไปหนึ่งกองพลที่ถนนดินสอ เพราะ ผู้หัวหน้าทั้งหลายเนี่ยก็มีการเสียชีวิต แต่เราไม่รู้ เราไม่รู้มีการเสียชีวิตอย่างไร นะคะเพราะ เขาไม่ทำชันสูตรพลิกศพ เอาเป็นว่าเขาลงทุน มีการปราบคนเสื้อแดงเนี่ยสามรอบไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการจงใจวางแผน ก่อนหน้าสิบเมษาที่ไทยคม จำได้ไหม ไทยคมเป็นความอัปยศอดสูเขารู้สึกอย่างนั้น เพราะว่าเอารถไปจอดยาว พวกนี้ปล่อยลม รถก็ไปไม่ได้ เราก็เอาอาวุธไปเกิด หลังจากนั้นก็ระดมทหารสิบเมษาห้าหมื่นกว่าคน ตั้งงบเอาไว้ นะ สามพัน กว่าล้านแต่จ่ายจริงทั้งหมด ห้าพัน กว่าล้าน ในการปราบคนเสื้อแดง อันนั้นเป็นตอนที่สอง ตอนสามก็คือสนามที่นี่ ก็คือแยกราชประสงค์ คืนวันที่สิบสอง คุณ อภิสิทธิ์ประชุมแม่ทัพนายกอง สิบสองพฤษภาคมหลังจากเขาศึกษา ปัญหาสิบเมษา ว่าสิบเมษาเนี่ย มันเสียหายเพราะอะไร เขาพบว่าสิ่งที่ ดีที่สุดคือพลซุ่มยิง sniper นะเพราะฉะนั้น วันที่สิบสามเสแดงตายก่อน เพราะเขาเชื่อว่าสิบสองประชุมนะฟังให้ดี สิบสามเขาถือว่าเสแดงเป็นหัวหน้า กองกำลังอาวุธ นะห้าร้อยคน และพอเขาคิดว่ามีกองกำลังอาวุธห้าร้อยคน จึงใช้กระสุนจริงยิงประชาชนเพื่อให้มันได้ตัวเลขใกล้เคียงห้าร้อยคนหรือเปล่าไม่รู้เลย นะ แต่ว่าการลงทุนครั้งนี้ เขาสรุปบทเรียนและลงเต็มที่ เขาเขียนในหนังสือเสนาธิปัตย์ เพื่อที่จะประกาศให้รู้ว่า เขาภูมิใจมาก ที่การสู้รบในเมืองเนี่ย ได้ผลสมควรที่ประเทศอื่นจะเอาเป็นแบบอย่าง ทหารไทย รบกับประชาชน ที่ไม่มีอาวุธ แล้วภาคภูมิใจ ในการที่จัดการกับประชาชนยิ่งกว่าสงครามกับอริราชศัตรูระหว่างประเทศ ดังนั้นคนที่ตาย สิบสามจากเสแดงสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ส่วนใหญ่เป็นประชาชนที่ราชปรารภดินแดงคลองเตย บ่อนไก่ ไม่ใช่คนชุมนุม ไม่ใช่คนชุมนุม ยืนอยู่บนคอนโดก็ยิง มาเซเว่นก็ยิง นั่งแท็กคนขับแท็กซี่นะก็ยิงคุณสมรไหมทองกับนายพันคำกองยกตัวอย่าง คือการลงทุนครั้งนี้เป็นการลงทุนอย่าง หนักหน่วง เพราะ มันมองเป็นคดีความมั่นคงก็คือมองว่าคนเสื้อแดงจะเป็นพยันตรายกับความมั่นคง อันนี้เป็นวิธีคิดที่ อาจารย์ธิดาไม่เห็นด้วยเลย นะเป็นวิธีคิดที่ผิด แล้วไปคิดเอาว่าเรามีกองกำลังห้าร้อยคน เมื่อเช้าอาจารย์พูดที่รัฐสภา ถ้าเราไม่ใช้สันติวิธี ห้าหมื่นคนเราก็หาได้ใช่เปล่า แต่ว่าเราไม่ได้ มีการสู้รบแบบนั้นเขาบอกว่ามีกองกำลังอาวุธห้าร้อยมีชายชุดดำ เผาบ้านเผาเมืองล้มเจ้า ผังล้มเจ้าก็โกหก นะเผาบ้านเผาเมืองก็ไม่ใช่ นะมีแต่แกนนำต้องจ่ายเงิน นะแล้วก็คดีความก็ไม่ใช่ชายชุดดำก็หาไม่เจอเลยสักคนสิบห้าปีไม่มีชายชุดดำ ไม่มีคนติดคุก นะ เกี่ยวกับเรื่องชายชุดดำหรือการใช้ปืนอาก้ายิงทั้งหมดเป็น ไอ โอ ทั้งหมด เขาลงทุนขนาดนี้ ถามว่า มันเป็นเกียรติยศศักดิ์ศรีหรือ ดังนั้น พลเอกอดุลอุบลจึงเรียกว่าเป็นการรุมยิงนกในกรง เมื่อเช้าอาจารย์ก็พูดว่าปัจจุบัน เขาไม่ใช้การยิงแต่จับนกจับเด็กๆเยาวชนเข้ากรงเข้าคุก ใช้กฎหมายเป็นอาวุธ แต่สมัยรุ่นเสื้อแดง ใช้ปืน นะอาวุธจริง จัดการและภาคภูมิใจบอกว่านี่ควรจะเป็นแบบอย่างของประเทศอื่น ในการต่อสู้กับประชาชน แล้วได้รับชัยชนะเป็นการรบในเมืองอย่างสมบูรณ์แบบ ลงทุนมากมาย ลงทุนไม่ใช่เงิน ไม่ใช่กำลังอาวุธ แต่เป็นการลงทุนอย่างรุนแรง ในทัศนะอาจารย์ก็คือลงทุนต่อความเสียหาย ของชนชั้นปกครองที่ไม่ยอมคืนอำนาจให้กับประชาชน แล้วใช้ยุทธวิธีแบบปัจจุบัน ดังนั้นการทำรัฐประหารสองห้าห้าเจ็ด เป็นการลงทุนที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เพราะพบว่า คดีความจะไปถึงเขา คดีความมันกำลังไต่ไปถึงเขา การทำรัฐประหารสองห้าห้าเจ็ดจึงเป็นการหยุดยั้ง ไม่ให้คดีความคืบหน้าทุกอย่างก็ฟรีซหมด ลงทุนฆ่าคน ลงทุนทำรัฐประหาร แล้วลงทุน ที่เอานักกฎหมายมาเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่ ในความคิดของอาจารย์ มันเป็นการลงทุนที่มีแต่ความเสื่อม ไม่ใช่ความเจริญ เพราะฉะนั้นมันเป็นความเสียหายอัปยศของประเทศ เราเป็นสายทานประวัติศาสตร์ การต่อสู้ตั้งแต่ สิบสี่ ตุลา หก ตุลาพฤษภา แต่ สิบสี่ ตุลา หก ตุลา หรือพฤษภาปี สามห้า เวลาเขาจัดงาน เขามีอนุสรณ์สถาน เขามีมูลนิธิที่ยิ่งใหญ่เชิญหมด ฝั่งรัฐบาลฝั่งฝ่ายขวา แต่เราจัดงาน เรามีอนุสรณ์สถานไหม ไม่มี เราต้องจัดงานกันข้างถนน นะถ้ายามที่มีคนมากเราก็จัดกลางถนน นี่คือคนเสื้อแดง เราไม่เอา อนุสรณ์สถานก็ได้ แต่ว่าคนที่ฆ่า ประชาชนจะพ้นผิดลอยนวลไม่ได้ ถูกไหม ถามว่าอนุสรณ์สถานอยากได้ไหมก็อยาก แต่ว่าที่อยากได้มากกว่าก็คือ คนที่ฆ่าประชาชนจะพ้นผิดลอยนวลแบบทุกวันนี้ไม่ได้ เราไม่ได้คิดเฉพาะคนเสื้อแดงเราห่วงประชาชนในอนาคต เราห่วงเยาวชน ขณะนี้เขาใช้วิธีเอากฎหมายจับพวกเขาเข้าไปขังคุก เพราะ คนเหล่านี้ต้องโดนต้องหลายคดีเพราะว่าเขาจัดเป็นแฟลชม็อบไม่เหมือนของเรามันยืดเยื้อ ดังนั้น ฆ่าคนก็แล้ว ทำรัฐประหารก็แล้ว แล้วก็เขียนกฎหมายใหม่ต่างๆก็แล้วแล้วยืดการต่อสู้ นะยืดอำนาจรัฐประหารยาวนานจนถึงบัดนี้ สิบห้าปี เราเหลืออายุความห้าปี ขณะนี้ที่เราไปทำเนี่ย เราจะยื่นพรบสามฉบับพรบฉบับที่หนึ่ง ทหาร ที่ ทำความผิดร้ายแรงในคดีอาญาต่อประชาชนต้องขึ้นศาลพลเรือนเหมือนประชาชนทั่วไป ฉบับที่สอง นักการเมือง ที่ทำความผิดคดีอาญาร้ายแรงต่อประชาชนก็ต้องขึ้นศาลเหมือนประชาชนทั่วไปไม่ใช่ศาลคดีอาญานักการเมือง อย่างนั้นเราไม่เห็นด้วยที่ว่าจะไปฟ้อง อภิสิทธิ์สุเทพเข้าสู่ศาลเพราะ กฎหมายนะฆ่าคน มันติดคุกยี่สิบปีประหารชีวิต แต่ศาลคดีอาญานักการเมืองมันใช้สำหรับกรณีที่ทำหน้าที่ไม่ถูก อย่างมากห้าปี มันไม่ใช่การฆ่าคนอย่างมีการวางแผนที่อาจารย์บอกว่าสามระลอก เป็นการรบสามระลอกแล้วเก็บรับบทเรียนระลอกที่หนึ่งระลอกที่สองระลอกที่สาม แล้วเขียนบทสรุปอย่างภาคภูมิใจ ว่านี่เป็นสิ่งที่อวดชาวโลกได้ นี่คือทหารไทย ดังนั้น สำหรับเรา ภารกิจที่ทำเนี่ย เมื่อกี้เราบอกไปว่าสองพรบพรบที่สามเรากำลังหารือเมื่อเช้านี้ กับกรรมาธิการยุติธรรม ของสภาผู้แทนราษฎร ก็คือ คดีอาญาร้ายแรงต่อประชาชนต้องไม่มีอายุความอีกต่อไป รอดไปได้ห้าปีสิบปี นะจนถึงวันตายมันต้องระแวงว่าสักวันหนึ่งกูก็อาจจะโดนก็ได้ ถูกไหม ดังนั้นนี่คือภารกิจที่ พวกเราพยายามจะทำ คือเราไม่ใช่แค่จัดงานรำลึก ไม่ใช่แค่จัดงานรำลึก วีรชน แล้วก็ทำบุญ แล้วก็คนมาจากมากก็น้อยลงบ้างอะไรบ้าง แต่ว่า ทุกปี และตลอดเวลา ที่เราทำได้เราต้องคืบคลานไปข้างหน้า นั่นก็คือ ทำความจริงให้ปรากฏเอาความยุติธรรมกลับคืนมาไม่ใช่เพราะคนเสื้อแดงที่ตายไปแล้ว ไม่ใช่เพราะคนเสื้อแดงที่มีชีวิตอยู่แต่เพื่อเยาวชนของประเทศนี้และประเทศ และ เรื่องราวในประเทศต่อไปจะต้องไม่มีการฆ่าคนตายกลางถนนฟรีแล้วลอยนวลพ้นผิดอีกต่อไป เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง เรามาจัดงานรำลึกเพื่อที่จะให้รู้ว่านี่เรายังสู้อยู่นะ ถึงแก่แล้วเนี่ยก็ยังสู้ ฉะนั้นภารกิจของเราเนี่ยเราต้องประสานกับคนรุ่นใหม่ เพราะว่าสิ่งที่คนเสื้อแดงทำและสิ่งที่คณะประชาชนทำเรายังใช้ยุทธศาสตร์สองขา ขาหนึ่งในเวทีรัฐสภา ในเวทีรัฐสภาเราประสานกับสส และพรรคการเมืองที่ยินดีให้ความร่วมมือ ในการทวงความยุติธรรม แต่พรรคการเมืองที่ไม่ยินดีในการทวงความยุติธรรม และ ร่วมมือกับผู้ฆ่าประชาชนมันคนละเรื่องไปกันคนละทาง ถูกไหมคะ หน้าที่เรา ประกาศไว้หน้าที่นี้สำหรับเยาวชนด้วยก็คือว่า เราจะทำเพื่ออนาคตของประเทศไทย ไม่ใช่แค่จัดงาน รำลึก เพราะนั้นทุกปีต้องมีความก้าวหน้า ทุกปีต้องมีความก้าวหน้า ปีห้าห้า อาจารย์ธิดาไป ศาลโลก ไป ไอ ซี ซี แล้ววันที่หนึ่งพฤศจิกา คุณ นะฮะ ในวันที่หนึ่งพฤศจิกาอัยการสูงสุดของ ไอ ซี ซี ก็เดินทางมาประเทศไทย เพื่อ ที่จะมาดำเนินการ ดังนั้น อาจารย์อยากจะบอกว่าเราทำทุกเวที ทั้งในประเทศ และวางประเทศ เราไม่ได้งอมืองอตีน เราไม่ได้ทำเพื่อรอผลประโยชน์ใดๆสิ่งที่เราทำ เพื่อทำให้ประเทศนี้ดีขึ้น เราทวงความยุติธรรม นะ สำหรับแขกที่มาที่เราได้ไปคุยคือจากตากใบ ถึงราชประสงค์ เราล้วนแต่เผชิญชะตากรรม ที่ชนชั้นปกครองกลัว กลัวประชาชน เพราะกลัวประชาชนนี่มันกลัวจนไม่มีสติ กลัวจนเกินเหตุ การไม่มีสติ ก็สามารถลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างได้ โดยไม่ได้คำนึงว่าสิ่งที่ทำนั่นคือตัวเองกำลังบ่อนทำลายความมั่นคง ในสิ่งที่ตัวเองต้องการจะรักษา แต่ยิ่งจัดการกับประชาชนยิ่งเล่นงานประชาชนหารู้ไหมว่านั่นคือสิ่งที่บ่อนทำลาย นะฮะความมั่นคงของชนชั้นนำผู้ปกครองทั้งสิ้น เรามาณที่นี้เนี่ย เราจึง ขอสดุดี วีรกรรมของคนเสื้อแดง เขามีศักดิ์ศรี เขาไม่ใช่ควายแดง เขาไม่ใช่คนในคอกของใคร เขาเป็นเสรีชน ยุทธศาสตร์สองขาขาหนึ่งในเวทีรัฐสภา แปลว่าเราสนับสนุนพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย ในอดีตมีหนึ่งพรรค ปัญหามันน้อย พอมีหลายพรรคชักมีปัญหา พอมีปัญหาข้ามขั้วคราวนี้วิกฤตกลายเป็นวิกฤตของคนเสื้อแดง แต่อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องดีทั้งนั้น เราสามารถจำแนกคนได้ เพราะเส้นทางที่เดินเนี่ยมันยากลำบาก เราจำเป็นที่จะต้องมีการคัดกรองโดยสถานการณ์ ยามน้ำขึ้นยามกระแสสูงแบบหนึ่ง ยามน้ำลงกระแสต่ำก็เป็นอีกแบบหนึ่งดังนั้น มีวิกฤตเกิดขึ้น มีการแบ่งแยก มีการข้ามขั้วมีความไม่พอใจในหมู่คนเสื้อแดงสำหรับอาจารย์ธิดาถือว่าเรื่องที่ดี ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะว่า เราเป็นเสรีชนอย่างที่บอก นะก็พอถึงเวลาพบอุปสรรคใครตัดสินเดิน ก็รับผิดชอบ เรา ยังยืนหยัดในการต่อต้านเผด็จการและผู้ฆ่าประชาชน เราก็รับผิดชอบจุดยืนของเรา และอาจารย์ถือว่านี่คือจุดยืนเดียวกันกับวีรชนตั้งแต่ สิบสี่ ตุลา หก ตุลาพฤษภาสามห้าและพฤษภาห้าสาม อาจารย์ธิดาไม่เคยเปลี่ยน คนที่เปลี่ยนมันคนอื่น อาจารย์ธิดาอย่างนี้มาจนอายุมากขนาดนี้ละ นะจุดยืนไม่เคยเปลี่ยนเพราะประเทศนี้ยังมีอำนาจนิยมจารีตนิยม ที่ทำตัวห่อหุ้ม แล้วก็เป็นรัฐที่ซ้อนรัฐ แล้วก็เป็นเหมือนกรงขัง นะทั้งโครงสร้างชั้นบนโครงสร้างชั้นล่าง ของสังคมไทย ดังนั้น วิกฤตประเทศไทยตอนนี้เป็นวิกฤตที่สูงมาก แต่ว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ เราต้องฟันฝ่าไปให้ได้ และเราจะได้รู้ว่าใคร คือนักสู้ ตัวจริง ใครที่อ้างอิงเป็นนักต่อสู้แต่ทำเพื่อผลประโยชน์และต่อรองผลประโยชน์ก็ไม่ใช่เพื่อนเรา อาจารย์พูดอย่างนี้ เราเคยมีมิตรร่วมรบมีสหายร่วมศึก แต่สถานการณ์เนี่ยมันจะกลั่นกรองและก็ คัดกรองคน ดังนั้น อาจารย์ก็ขอบคุณพวกเราที่มาวันนี้และคนที่ฟังอยู่ทางบ้านทุกคน เราจำเป็นต้องทำนะจัดงานแม้เราจะต้องมาจัดงานริมถนนอย่างนี้ เราไม่มี แนวร่วมประเภทที่สามารถจะมาสร้าง อนุสรณ์สถานได้ นะเพราะว่า คนเสื้อแดงและนักต่อสู้นั้นเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่พึงรังเกียจ นะของชนชั้นนำไป ดังนั้น เราขอภาวนาตัว ว่าเราจะยืนหยัด ในการที่เป็นสืบทอดสายทานการต่อสู้ ของวีรชนในอดีต จนถึงปัจจุบันและต่อไปถึงอนาคต และเราจะขอประสานกับกลุ่มต่างๆที่ได้รับความอยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตากใบ นะที่อยู่ตรงนี้ขอให้พี่น้องปรบมือให้หน่อย ที่มาเนี่ยก็เป็นคนที่ต้องเผชิญกับปัญหานะจนกระทั่งพิการ ก็มาให้กำลังใจเรา ดังนั้น ประชาชนที่ถูกกระทำไม่ว่าจะเชื้อชาติใดศาสนาใด ก็เป็นคนในประเทศไทยแผ่นดินนี้ทั้งสิ้น กฎหมายความยุติธรรม ต้องเท่าเทียมกัน ไม่เลือกชนชั้น ไม่เลือกชนชาติไม่เลือกศาสนา ถูกต้องไหมคะ เราคนเท่ากัน ความยุติธรรมก็คือคนเท่ากัน แต่ขณะนี้ความยุติธรรมของเรามีเพียงเท่าที่เขาอนุญาต เขาให้แค่ไหนคุณได้แค่นั้น แล้วเราจะหงออยู่อย่างนี้หรือ ไอ้ความที่ไม่หงอเนี่ย เขาก็ทำรัฐประหารปีห้าเจ็ด แล้วเขาก็สืบทอดอำนาจ แล้วเขาก็หานั่งร้านเพื่อที่จะอยู่ต่อ ทั้งหมดนี้เพราะกลัวเราทั้งนั้น ดังนั้น ที่เขายิ่งทำเขายิ่ง ในขณะที่เรา นะฮะยิ่งสู้ มีอะไร เรายิ่งสู้เรายิ่งเติบโต เรายิ่งแข็งแกร่ง ความแข็งแกร่งอยู่ที่จิตวิญญาณของการต่อสู้ ไม่ใช่ว่าจะอยู่ที่ว่ามีทุนทรัพย์และผู้สนับสนุนเท่าไหร่ ดังนั้น อาจารย์ก็ชวนขอให้ภาวนาตัวว่า พวกเราที่อยู่ที่นี่อาจารย์เชื่อ นะว่ามีอุดมการณ์การต่อสู้ไม่ฉะนั้นก็จะไม่มาที่นี่ ภารกิจของเรา จะต้องทำงานสืบต่อไป ขอให้พวกเรายืนหยัด นะแล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่า เราจะผนึกกำลัง กับประชาชนทุกเชื้อชาติทุกศาสนา ทุกรุ่นทุกชนชั้น ทุกวัยในประเทศนี้ เพื่อทำให้คนเท่ากัน และความยุติธรรมจะต้องเหมือนกัน สำหรับประชาชนไทย ดังนั้นเราจึงต้องมีการประสานงานกับทั้งคนรุ่นใหม่ และคนอื่นที่กำลังทวงความยุติธรรมเหมือนกันไม่ใช่คิดแต่เรื่องว่า โอ้คนเสื้อแดง ใช่แต่ตายมากที่สุดนะจริง นะคะเพราะนั้น ขอให้เราภูมิใจว่าขณะนี้ เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเราเป็นคนเล็กๆอาจารย์ก็เป็นคนเล็กๆนะเป็นคนเล็กๆแต่ว่าที่เราทำนั้นเนี่ย เราทำเพื่อ อนาคตของประเทศ ไม่ใช่ว่าเราพูดแต่เฉพาะคนเสื้อแดง แต่เรื่องของคนเสื้อแดงนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เห็นเป็นรูปธรรม ของความเลวร้าย นะของเผด็จการจารีตนิยม ดังนั้นอาจารย์ก็ขอฝากพวกเรา ทุกคนให้ประสานกับกลุ่มต่างๆขณะนี้อาจารย์รู้สึกเหมือนกำลังเพิ่งทำเสื้อแดงใหม่ๆ เพราะอาจารย์มองมาเห็นหนูริ่ง เห็นครูประทีปและประเดี๋ยวเห็นสมยศ คนเหล่านี้ก็คือคนก่อตั้งตั้งแต่แรกๆโดยเฉพาะหนูริ่งเนี่ยปรบมือให้หนูริ่งหน่อยเป็นคน สัญลักษณ์สีแดง สัญลักษณ์สีแดงหมอหวายเขายังดีใจเขามีเสื้อ สีแดงตัวรุ่นแรกเลย นะที่เก็บเอาไว้เขาบอกเขาไม่ยอมเอาไปไหน เป็นคนทำให้สีแดงขณะนั้นอาจารย์บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาว่าเราเป็นคอมมิวนิสต์นะ เพราะว่าอาจารย์เข้าป่ามาแล้วนะ เขาบอกว่าเขาไม่สนอ่ะเอาไม่สนก็ไม่สนแดงก็แดง ดังนั้นที่เราจึงแดงมาเพราะฉะนั้นอาจารย์รู้สึกเหมือนเรากำลัง จะเริ่มต้นแนวร่วมใหม่อีกครั้งหนึ่ง แนวร่วมประชาชน ในการต่อต้านเผด็จการจารีตอำนาจนิยม เพื่อทำให้ประเทศนี้เดินหน้าไปได้ก็ขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดี